สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำจุน ห้า ราศี พลังบุญเก่าหนุนนำ ดวงโชคลาภกำลังทำงาน ใครที่ทำดีมาเยอะ ถึงเวลารับผล ชีวิตสมหวัง ทั้งการเงินและโชคลาภ หนึ่ง ราศีเมษ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ดวงคุณตอนนี้เหมือนมีเทวดาจูงมือขึ้นเขาเงินทอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชามานาน กำลังตอบรับแรงมาก โดยเฉพาะใครที่มีจิตศรัทธาในหลวงปู่ ครูบา หรือองค์พระพิฆเนศ ช่วงนี้จะรู้สึกเหมือนสิ่งร้ายกลายเป็นดี งานที่ติดเริ่มเปิดทาง รายได้เพิ่มขึ้นแบบไม่คาดคิด บางคนถึงขั้นได้โชคลาภฟ้าประทาน แบบไม่ทันตั้งตัว เคล็ดลับ จุดธูปเก้าดอก บูชาองค์เทพที่เคารพ ขอพรด้วยใจบริสุทธิ์ จะเปิดประตูบุญเก่าให้หนุนแรงยิ่งขึ้น สอง ราศีกรกฎ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ฟ้าเปิดทางให้ ความเหนื่อยแปรเป็นเงิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้ากรรมนายเวร เริ่มเมตตา ดวงการเงินดีขึ้นแบบเห็นผล ในไม่กี่สัปดาห์ คนราศีนี้กำลังได้บุญเก่าช่วยพลิกชีวิต บางคนได้เงินจากที่ไม่คิดว่าจะได้ เช่น มรดก งานเสริม หรือผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วย เคล็ดลับ ทำบุญถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์เก้ารูป หรือถวายเทียน น้ำมันตะเกียง จะเสริมแสงบุญให้โชคหล่นทับ สาม ราศีกัน สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม สิ่งศักดิ์สิทธิ์จับมือบุญเก่ามาหนุนแรง ชี้ชัดเลยว่า ดาวบุญเดินเข้ามาแบบเต็มดวง ใครที่เคยช่วยเหลือคนอื่นแบบไม่หวังผล กำลังจะได้บุญนั้นกลับคืนมา ในรูปแบบของเงินทองและความสำเร็จ มีเกณฑ์รับทรัพย์จากโปรเจกต์ใหญ่ หรือดีลที่รอมานาน จะได้เงินก้อน หรือได้งานใหม่ที่ปังสุดในรอบปี เคล็ดลับ พกพระเครื่อง จี้พระพิฆเนศติดตัว และบทสวด โอมศรีคเน สายะ นะมะหา จำนวนสามจบก่อนนอน สี่ ราศีธนู สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม บุญเก่ามาแรงมาก ดวงคุณตอนนี้คือ บุญรันเวย์เปิดแล้ว เครื่องขึ้นเต็มฟ้าเต็มที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยหนุนให้ทุกอย่างลงล็อก โดยไม่ต้องดิ้นเยอะ เงินเข้ามาจากหลายทาง ทั้งงานหลักงานเสริม และโชคลาภแบบเฉียบพลัน เคล็ดลับ ทำบุญกับเด็กยากไร้ หรือสัตว์จรจัด แล้วอธิษฐานให้บุญนั้นเปิดทางโชคลาภ จะเห็นผลภายในเจ็ดวัน และ ห้า ราศีมีน สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ดวงราศีนี้แรงระดับเทพอวยพร ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่ใกล้มาก โดยเฉพาะพระแม่ลักษมี พระพรหม หรือหลวงพ่อทันใจ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ ได้โอกาสเปลี่ยนงานดีขึ้น หรือถูกหวยรวยโชค โดดเด่นสุดในห้าราศีเลย เคล็ดลับ จุดเทียนบูชาพระแม่ลักษมีในคืนวันศุกร์ พร้อมกล่าวขอพรด้วยจิตศรัทธา จะเปิดพลังแห่งความมั่นคงให้เข้าหาคุณ ห้าราศีที่กล่าวมานี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังค้ำจุน แรงขึ้น บุญชัดกำลังทำงาน ช่วงนี้อย่าเพิ่งท้อ เพราะฟ้ากำลังจัดของดีมาให้ ใครเชื่อใครศรัทธา เตรียมรับพลังบุญเปลี่ยนชีวิต และเงินหล่นทับแบบปาฏิหาริย์ได้เลย